สวัสดีครับ พบกับช่อง Borannakaln Channel นะครับ หลังจากห่างหายไป ร่วมๆปีหนึ่งแล้วนะครับ จากที่บอกจากคลิปล่าสุดก่อนคลิปนี้นะครับ ที่จะลงเนี่ย ว่าอ๋อใกล้เปิดเทอมอาจจะไม่ได้เข้ามานะครับ ก็ ไม่ได้เข้าไปเลยนะครับ เข้ามาก็เข้ามา ดูเฉยๆมาเล่นเปล่าๆไม่ได้สร้างอะไรเพิ่มเติมนะครับ แต่ครั้งนี้ก็ จะกลับมาทำอีกครั้งนะครับ ก็ จะมาทำเพิ่มนะครับ ก็ ยังไม่รู้ว่าจะทำได้อีกอ่า นานแค่ไหนและอาจจะหยุดไปอีกรอบนึงก็เป็นได้นะครับ หรือว่า จะทำได้มากแค่ไหน อันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้เราก็มาขึ้นโครงหลังคาของพระที่นั่งองค์นี้แล้วตอนแรกมันมีสองชั้นนะครับ นี่ก็ซ้อนเพิ่มไปอีกชั้นเป็นสามชั้น แล้วก็กำลังจะขึ้นตัวยอด นะครับผม อ่ะก็ถือโอกาสมาแจ้งข่าวแจ้งอะไร ให้อ่าหลายๆท่านนะครับที่ติดตามเรานะครับ ได้ทราบด้วย อ่า นี่นะครับก็เหมือนเดิมในกำแพงครั้งที่แล้วยังไงก็ยังเหมือนเดิมก็ยังต่อเหมือนเดิมยังไม่เสร็จนะครับกะจะทำพระที่นั่งองค์นี้ให้เสร็จก็ซะเลยนะครับ แล้วก็อาจจะหยุดไปอีกพักหนึ่งนะครับ แล้วกลับมาเล่นใหม่หรือไงก็ช่างนะครับ แต่อย่างที่ผมเคยบอกแล้วว่าผมอ่าถือโอกาสให้อ่าดูรอบๆนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆไปนะแล้วก็จะพูดไปด้วย นะครับผม ก็คือ ที่เคยบอกไว้ว่าอ่า จะทำการสำรองแมปไว้เพื่อเป็นการเซฟสำหรับตัวผมเวลากลับมาเล่นใหม่หรือย้ายเครื่องย้ายอะไรจะได้ ไม่ต้องมาสร้างใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็เป็นการต่อยอดเมืองเดิมให้มันมีความใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราก็ทำแล้วนะครับผม ตอนนี้ อาจจะเห็นว่าผมห่างหายไปนานแล้วก็ ไม่ได้เข้ามาดูช่องเลย ถ้า มีโอกาสได้เห็นคลิปนี้แล้วก็รู้เลยนะว่าผมได้ทิ้ง ลิงก์แมปไว้แล้วนะครับ อยู่ที่ใต้คลิป ก่อนคลิปนี้ที่จะลงคลิปหนึ่งนะครับ อ่าอยู่อยู่ในใต้คอมเมนต์นะครับ ทิ้งไว้นะครับ เป็นลิงก์ก็กดเข้าไปโหลดก็อันได้เลยนะครับ ไม่ใช่คลิปนี้นะครับ คลิปก่อนหน้าคลิปนี้คลิปหนึ่งนะครับ เข้าไปโหลดกันได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมได้ย้าย อ่าโหลด Minecraft มาในอีกเครื่องหนึ่งนะครับ มาเล่นในอีกเครื่องหนึ่งก็ผมก็กดจากลิงก์นั้นโหลดมาเข้า Minecraft นี้เพราะว่าอย่างที่เคยบอกไว้แล้วว่ามันเป็นการเซฟตัวผมเองด้วย นะครับผม อ่าเวลาทำแมปใหม่ย้ายเครื่องย้ายเครื่องก็จะได้ ต่อเติมต่อยอดในเครื่องใหม่ๆได้เลย นะครับผมไม่ต้องไปทำอะไรใหม่ให้มัน อ่า ต้องเริ่มใหม่ทั้งหมด นะครับ แล้วก็ต่อยอดจากเมืองเมืองเดิมนะครับ ก็ถือโอกาสมาบอกมาแจ้งว่าเออเราจะกลับมาทำพระที่นั่งองค์นั้น ให้เสร็จ นะครับ แล้วก็อาจจะหายหรือไม่หายอันนี้ไม่ไม่ไม่รับประกันนะไม่รับปาก นะครับผมเพราะว่าก็ใกล้จะเปิดเทอมอีกรอบแล้วเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ ลิงก์แมปที่ผมบอกไปแล้วครับใครอยากจะได้เล่นหรือก็มีคนขอแต่คลิปแรกๆที่ผมลงว่าเออ แจกแมปอะไรเงี้ยนะครับก็ใครที่อยากได้แมปไปเล่นก็ ไปกดโหลดได้เลยนะครับคลิปก่อนหน้าคลิปนี้คลิปหนึ่งนะครับใต้คอมเมนต์ไปกด จิ้มนะครับลิงก์เข้าไปโหลดแมปมาเล่นได้เลย นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาแจ้งข่าวสารให้รู้นะครับให้ได้ทราบกันนะครับก็ ขอเป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ